กระโดด
แล้วทำไมมันไม่ไปอยู่ตรงหัววะงง
โดนใหม่ดิ
มันนั่งยังไงวะที่นั่งคอมัน
กระโดดขี่คอดิ
ไม่ได้มันนั่งไม่ได้
ได้หมาจะนั่งได้เลย
มันเป็นตัวเล็กไง
เออไหนซ่าทำให้ดูดิ
อ้าว ใส่แว่นอยู่เหรอ นึกว่าแว่นจุ่มตกใจ
ระวังโดนปูนนะจิ๊บ
อย่างเงี้ยเหรอ เย็นอย่างนี้เหรอ
แล้วโดดลงไป โดดลงไปเลยอ๊บ
ไอ้เหี้ยแค่อยู่บนบกกูยังไม่รอด อะไรวะ ช่วยไหม ก็ ไม่ดีหรอกอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
เนี่ย
ไม่ดี
นอกจากประกันแล้วก็ทำอะไรไม่ work เลย
ทำไมอะมันนั่งได้ไหม นั่งได้ นั่งได้จริงอ่ะลองนั่งให้ดูก่อน อันนั้นเขาเรียกว่านั่งข้างๆ
นั่งคอนั่งคอเออ
นั่งขึ้นมาเลย
ลงลง
ขึ้นมาเลยลงมือเลยมันไม่มีทาง
ไม่เหลือ
เออ
แล้ว
ลงลงลงเจ็บลงเจ็บ
มันลำบาก
ลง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 
อ่ะ
ลงเจ็บ
น้องน้องนั่งได้แล้วเนี่ยมันเป็นเกลือไงอ้าวซาลงลงให้รู้ว่าพี่มึงขึ้นตรงนี้เอา
ได้
ขึ้นฝั่งนี้
ล้อเห็นบ้ากูบอกแล้วมันไม่ทางรอดหรอก ว่าแต่ว่าถ้าอยู่ดีๆมันรอดนะ
เดี๋ยวต้มมาม่า
พอไอ้เหี้ยไม่เล่นแล้ว
อันนั้นนอนได้อันนั้นนอนได้
ว่าไม่ work อันนี้ไม่ work
เนี่ยเดี๋ยวมาโชว์ดูมาโชว์ดิ
ตาลองเป็นตาลองเป็นอยู่ เฮ้ยจริงเหรอลองเป็นเหรอ
เนี่ยนอกจากประกันแล้วกูก็ไม่เก่งอะไรเลย ก็โดดนอนเลยดิ ได้โอ้ นอนไปแผ่ไปเลยเออเออ
ลงลง
นี่